ในช่วงต่อไปค่ะ เราจะพาทุกท่านนะคะไปชมภาพบรรยากาศในพิธีเปิดป้ายสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาทั้ง 62 เขตพร้อมกันทั่วประเทศนะคะ โดยภายใต้ชื่องานที่ว่า 24 กุมภาสมภูมิสมเกียรติ 62 เขตมัธยมศึกษาทั่วไทย เปิดป้ายพร้อมกันนะคะ โดยเมื่อวันที่ 17 กุมภาพันธ์ 2564 ค่ะ เว็บไซต์ราชกิจจานุเบกษาได้เผยแพร่ประกาศกระทรวงศึกษาธิการ เรื่องการกำหนดและแก้ไขเปลี่ยนแปลงเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษา โดยมีเนื้อหาสาระนะคะ ก็คือการยกเลิกประกาศกระทรวงศึกษาธิการ เรื่องการกำหนดเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาประกาศณวันที่ 17 สิงหาคม พุทธศักราช 2553 และประกาศกระทรวงศึกษาธิการ เรื่องการกำหนดเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาฉบับที่ 2 พุทธศักราช 2554 ประกาศณวันที่ 29 กรกฎาคม พุทธศักราช 2554 และกำหนดเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษา และที่ตั้งของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาเพิ่มขึ้นเป็นจำนวน 62 เขต และในวันนี้นะคะ ถือได้ว่าเป็นวันอันมงคลยิ่งค่ะ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาทั้ง 62 เขต พร้อมใจการจัดงาน 24 กุมภาสมภูมิ สมเกียรติ 62 เขตมัธยมศึกษาทั่วไทย เปิดป้ายพร้อมกันนะคะ ก่อนที่เราจะไปรับชมภาพบรรยากาศการจัดงานพร้อมๆกันนะคะ เราจะขออนุญาตค่ะที่จะแนะนำตัวนะคะ ท่านผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาทั้ง 62 เขตมัธยมศึกษาให้ทุกท่านได้รู้จักกันก่อนเลยค่ะสำหรับ เขตมัธยมศึกษากรุงเทพมหานครเขต1นะคะ นั่นคือท่านสมใจวิเศษทักษิณนะคะอันที่2ค่ะ นายสุชาติกระสุขนะคะผอ.สพม.กรุงเทพเขต2ค่ะ นายสุรชาติเครือศรีผอ.สพม.นนทบุรี นายนิพนธ์ไผ่โสภาผอ.สพม.ปทุมธานี นายวัลลภเอี่ยมมะผอ.สพม.สิงห์บุรีอ่างทอง นายวรพจน์สิงหราชผอ.สพม.ฉะเชิงเทรา นางรัติกรทองเนตรผอ.สพม.ปราจีนบุรีนครนายก นายภานุวัฒน์แก้วลำหาดผอ.สพม.ราชบุรี นางนิสาบรรจงกลางผอ.สพม.สุพรรณบุรี ว่าที่ร้อยตรีนพดลรักแก้วผอ.สพม.เพชรบุรี นายประพัฒน์รัตนอรุณผอ.สพม.สุราษฎร์ธานีชุมพร นายสมบูรณ์เรืองแก้วผอ.สพม.นครศรีธรรมราชนายทัชเวชจันทร์สุขศรีผอ.สพม.ตรังกระบี่ นายสมชายรองเหลือผอ.สพม.พังงาภูเก็ตระนอง นายสุธีบุญญาธิติผอ.สพม.นราธิวาส นายสังกรรักชูชื่นผอ.สพม.สงขลาสตูล นายกฤษอาทิตย์ชุตินนรากรผอ.สพม.จันทบุรีตราด นายสมศักดิ์ทองเนียมผอ.สพม.ชลบุรีระยอง นายไพโรจน์พรหมสอนผอ.สพม.เลยหนองบัวลำพู นายวิทยาประวโคผอ.สพม.อุดรธานี นายกานนท์แสนเผาผอ.สพม.หนองคาย นายศักดาชัยภัยผอ.สพม.นครนายก นายปราโมทภูมิพันธ์ผอ.สพม.สกลนคร นายทวีธานอกผอ.สพม.กาฬสินธุ์ นายจักราวุธสอนโกษาผอ.สพม.ขอนแก่น นายสวัสดิ์รือชาผอ.สพม.มหาสารคามนายอดุลศักดิ์บุญอเนกผอ.สพม.ร้อยเอ็ด นายชูชาติแก้วนอกผอ.สพม.ศรีสะเกษยโสธร นายอิทธิพัฒน์อัคสารผอ.สพม.อุบลราชธานีอำนาจเจริญ นายชัยวัฒน์ตั้งพงศ์ผอ.สพม.ชัยภูมิ นางสาวรัตติมาพานิชอนุรักษ์ผอ.สพม.นครราชสีมา นายกฤษละมูลมอนผอ.สพม.บุรีรัมย์ นายสำเริงบุญโตผอ.สพม.สุรินทร์นายสุทธิดลพุทธรักษ์ผอ.สพม.เชียงใหม่ นายประจักษ์ศรีหราชผอ.สพม.ลำปางลำพูน นายสมพรสุขอารามผอ.สพม.เชียงราย นายเจริญชัยกิติพีระเดชผอ.สพม.แพร่ นายสุดเขตสวยสมผอ.สพม.สุโขทัย นายสุชนวิเชียนสารผอ.สพม.พิษณุโลกอุตรดิตถ์ นายประสิทธิ์อินวนาผอ.สพม.เพชรบูรณ์ นายศักดิ์ชัยเพชรแกมทองผอ.สพม.กำแพงเพชร นายปัญญาหาแก้วผอ.สพม.นครสวรรค์ นายนรินทร์ชำนาญดูผอ.สพม.กาญจนบุรี นายผู่ธนพัฒน์พุ่มไม้ผอ.สพม.ตาก นายสามารถรอดสำราญผอ.สพม.นครปฐม นายสมเพชรงามธุระผอ.สพม.น่าน นายสุรสิทธิ์สิทธิอมรผอ.สพม.บึงกาฬ นายบุญชัยอังสวัสดิ์ผอ.สพม.ประจวบคีรีขันธ์ นายสมพงษ์สัจจาพรผอ.สพม.ปัตตานี นายสุชีพบุญวงศ์ผอ.สพม.พระนครศรีอยุธยา นายมานะพิริยพัฒนาผอ.สพม.พะเยา นายมณีเรืองแก้วผอ.สพม.พัทลุง นายมานิตนาคเมืองผอ.สพม.พิจิตร นายเลียงผางพันธ์ผอ.สพม.มุกดาหาร นายอัครวัฒน์อรัญภูมิผอ.สพม.แม่ฮ่องสอน และนายนพดล มุนีรัตน์ผอ.สพม.ยะลา นายธรรมวิทย์ธรรมพิธีผอ.สพม.ลพบุรี นายไพรัตน์ก้อนทองคำผอ.สพม.สมุทรปราการ นายประพจน์แย้มทิมผอ.สพม.สมุทรสาครสมุทรสงคราม นายประสานเลือดทหารผอ.สพม.สระแก้ว นายทวนเที่ยงเจริญผอ.สพม.สระบุรี และนายรัตนชัยศรีโกมลผอ.สพม.อุทัยธานีชัยนาท และนี่ก็คือท่านผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาทั้ง 62 เขตนะคะ ที่ขออนุญาตที่จะแนะนำตัวให้กับท่านผู้ชมได้รับทราบกันนะคะว่าแต่ละเขตนั้นมีท่านใดเป็นผู้อำนวยการสำนักงานเขตกันบ้างค่ะ ในช่วงต่อไปไปรับชมภาพบรรยากาศกันนะคะว่าในตอนนี้ทั้ง 62 เขตนะคะทำอะไรกันอยู่บ้างนะคะ ไปกันที่ ขอนแก่น 2 กันก่อนละกันนะคะสำหรับที่ขอนแก่น 2 ตอนนี้นะคะ ภาพบรรยากาศของเราท่านสามารถที่จะติดตามรับชมกันได้นะคะ ผ่านระบบซูมเลยค่ะ เราจะให้ทุกท่านนั้นได้เห็นภาพบรรยากาศกันอย่างชัดเจนนะคะว่าตอนนี้กำลังทำอะไรที่ไหนกันบ้างไปดูที่สพมเชียงรายกันดีกว่าค่ะ ตอนนี้นะคะเสร็จสิ้นในช่วงพิธีส่งแล้วนะคะ ตอนนี้ก็จะเป็นภาพการแสดงความยินดีในพิธีเปิดป้ายด้วยนะคะของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาเชียงรายนะคะ ก็ต้องขอบคุณท่านผู้ใหญ่ทุกๆท่านในวันนี้นะคะที่ได้ไปร่วมกันแสดงความยินดีนะคะกับแต่ละพื้นที่เลยทั้ง 62 เขตพื้นที่การศึกษา ซึ่งภาพที่ท่านเห็นอยู่ณขณะนี้นะคะ เป็นภาพ ที่จังหวัดเชียงรายค่ะสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาเชียงรายนะคะ ไปกันที่สพม.นครราชสีมากันบ้างค่ะชมบรรยากาศที่นครราชสีมากันนะคะ ตอนนี้เป็นอย่างไรกันบ้างเอ่ยสำหรับภาพบรรยากาศในพิธี ที่จังหวัดนครราชสีมาค่ะ ไปไหนแล้วเมื่อสักครู่นี้ยังเห็นอยู่เลยในช่องกลางใช่ค่ะตรงนั้นเลยนะคะไปชมภาพบรรยากาศการตอนนี้นะคะก็จะมีแขกท่านผู้มีเกียรติที่มาร่วมแสดงความยินดีด้วยนะคะกับท่านผอ.เขตของเรานะคะขอดูชื่อนิดนึงนะคะสำหรับท่านผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษานครราชสีมาค่ะท่านผอ.รัตติมาพานิชอนุรักษ์นะคะก็ได้ทำพิธีเปิดป้ายในวันนี้อย่างที่ได้นำเรียนท่านผู้ชมค่ะว่าวันนี้ถือได้ว่าเป็นวันอันมงคลนะคะของชาวมัธยมศึกษาทั้ง 62 เขตพื้นที่การศึกษาเลยนะคะที่ได้มีพิธีเปิดป้ายในวันนี้พร้อมกันในชื่องานที่มีความหมายมากๆเลยนะคะนั่นคือ 24 กุมภาสมภูมิสมเกียรติ 62 เขตมัธยมศึกษาทั่วไทยเปิดป้ายพร้อมกันค่ะ นี่คือภาพบรรยากาศที่เกิดขึ้นนะคะที่จังหวัด นครราชสีมาค่ะในช่วงเช้านะคะเราได้มีพิธีกันไปที่จังหวัดยะลาด้วยนะคะสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษายะลาค่ะโดยได้รับเกียรติจากท่านสนิทแย้มเกษรรองเลขาธิการคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานนะคะได้เป็นประธานในพิธีเปิดป้ายนะคะซึ่งพิธีได้เสร็จสิ้นไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะซึ่งขณะนี้ภาพที่ทุกท่านได้เห็นอยู่ณขณะนี้นะคะเป็นภาพบรรยากาศของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาตากนะคะ ช่วงนี้เป็นพิธีสงฆ์อยู่นะคะในส่วนของสพม.ตากค่ะก็มีท่านผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษานะคะท่านภูธนพัฒน์พุ่มไม้ค่ะท่านผู้อำนวยการโรงเรียนตากพิทยาคมนะคะปฏิบัติหน้าที่ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาตากนะคะตอนนี้ร่วมในพิธีอยู่ณขณะนี้นะคะนี่คือพิธีทางศาสนาของสพม.ตากค่ะไปกันที่จังหวัด ฉะเชิงเทรากันบ้างค่ะภาพบรรยากาศของจังหวัดฉะเชิงเทรานะคะ โดยมีท่านผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาฉะเชิงเทรานะคะก็ ร่วมเป็นประธานในพิธีนะคะพร้อมทั้งท่านผู้มีเกียรตินะคะท่านผู้ใหญ่ภายในจังหวัดฉะเชิงเทรานะคะก็มาร่วมในพิธีด้วยเช่นเดียวกันนะคะสำหรับพิธีในการเปิดป้ายนะคะโดยทุกเขตพื้นที่ค่ะก็จะมีทางพิธีทางศาสนาด้วยนะคะรวมไปถึงก็จะมีการแสดงพื้นบ้านของแต่ละพื้นที่ให้กับท่านผู้มีเกียรตินานได้รับชมกันนะคะแล้วก็มีการจัดนิทรรศการหรือว่าการจัดวิดีทัศน์นะคะเพื่อให้เห็นตั้งแต่จุดเริ่มต้นของก่อนที่จะมาเป็นเขตพื้นที่การศึกษาเพื่อรายงานให้กับท่านผู้มีเกียรติภายในงานได้รับทราบนะคะหลังจากนั้นค่ะก็จะมีกิจกรรมต่างๆที่แต่ละเขตพื้นที่การศึกษาจะได้รังสรรค์ขึ้นมาทั้งในส่วนของกิจกรรมที่สร้างความสัมพันธ์ในองค์กรหรือว่าในชุมชนด้วยนะคะหรือบางที่ค่ะมีการจัดการแข่งขันกีฬาหลังจากที่จะมีพิธีเปิดป้ายในวันนี้ด้วยนะคะซึ่งถือได้ว่าวันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งวันที่มีการเฉลิมฉลองแล้วก็เป็นการแสดงความยินดีกับสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาทั้ง 62 เขตพื้นที่ด้วยนะคะและเมื่อช่วงเช้าค่ะกับอีกหนึ่งสถานที่ที่จังหวัดมุกดาหารนะคะสพม.มุกดาหารค่ะได้รับเกียรติจากท่านกวินเกียรตินนทละรองเลขาธิการคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานนะคะได้เป็นประธานในพิธีเปิดป้ายที่ท่านเห็นอยู่ขณะนี้ค่ะเป็นภาพบรรยากาศนะคะจากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาน่านค่ะก็จะมีการแสดงเป็นศิลปะวัฒนธรรมพื้นบ้านของจังหวัดน่านนะคะเพื่อให้ท่านผู้มีเกียรติได้รับชมภาพบรรยากาศและก็ความสวยงามของศิลปะวัฒนธรรมของจังหวัดน่านค่ะซึ่งถือได้ว่าเป็นอีกหนึ่งจังหวัดนะคะที่มีความสวยสดงดงามทั้งเรื่องของสถานที่ท่องเที่ยวนะคะแล้วก็วัฒนธรรมอันดีงามของจังหวัดน่านด้วยค่ะ อย่างที่ได้นำเรียนนะคะว่าในแต่ละพื้นที่นะคะก็จะมีการจัดกิจกรรมต่างๆมากมายทั้งในกิจกรรมนะคะที่เป็นพิธีทางศาสนาในช่วงเช้านะคะแล้วก็มีการแสดงนิทรรศการหรือว่าภาพบรรยากาศภายในงานภาพที่ได้เห็นอยู่ขณะนี้ค่ะจากจังหวัดพิจิตรนะคะสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาพิจิตรค่ะตอนนี้ยังไม่ได้เปิดป้ายนะคะเพราะว่าแต่ละที่ก็จะมีฤกษ์งามยามดีที่แตกต่างกันแต่สุดท้ายแล้วการบริหารจัดการทุกอย่างในส่วนของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาเป้าหมายเดียวกันนั่นคือที่ตัวเด็กนั่นเองนะคะนี่ก็เป็นภาพบรรยากาศที่มานำเรียนให้กับทุกท่านได้รับทราบกันด้วยนะคะแล้วก็ในส่วนของจังหวัดสุราษฎร์ธานีชุมพรค่ะก็จะมีท่านว่าที่ร้อยตรีธนุวงศ์จินดารองเลขาธิการคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานนะคะเป็นประธานในพิธีเปิดป้ายด้วยนะคะนี่ก็เป็นอีกหนึ่งภาพบรรยากาศของสพม.สุราษฎร์ธานีชุมพรนะคะไปอีกหนึ่งที่ค่ะที่จังหวัดพะเยานะคะโดย ท่านประธานในพิธีในวันนี้ค่ะได้รับเกียรติจากท่านนิพนธ์ก้องเวหาท่านผู้ช่วยเลขาธิการคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานนะคะไปเป็นประธานในพิธีเปิดป้ายสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาพะเยาค่ะซึ่งขณะนี้นะคะก็ได้มีการนำเสนอเป็น VTR นะคะหรือวีดิทัศน์ให้กับท่านผู้มีเกียรติได้รับชมกันแล้วว่าตั้งแต่จุดเริ่มต้นของการก่อเกิดเป็นสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาพะเยานั้นมีความเป็นมาอย่างไรกันบ้างนะคะ ในส่วนของจังหวัดพัทลุงค่ะก็จะเป็นท่านวันลบสงวนนามค่ะท่านผู้ตรวจราชการนะคะก็ได้ให้เกียรติไปเป็นประธานในพื้นที่ด้วยนะคะเดี๋ยวถ้ามีภาพบรรยากาศมาก็จะให้ทุกท่านได้รับชมกันแล้วก็กับอีกหนึ่งสถานที่ค่ะจังหวัดกาญจนบุรีนะคะสพม.กาญจนบุรีค่ะกับสถานที่ตั้งจะอยู่ที่โรงเรียนกาญจนานุเคราะห์จังหวัดกาญจนบุรีนะคะก็ได้รับเกียรติจากท่านดร.เกศทิพย์สุภวานิชค่ะท่านผู้ตรวจราชการนะคะไปร่วม ในพิธีเปิดป้ายแล้วก็จะมีกิจกรรมอย่างที่บอกค่ะแต่ละที่ก็จะมีการจัดกิจกรรมที่แตกต่างกันไปนะคะอย่างของกาญจนบุรีค่ะหลังจากที่เปิดป้ายเสร็จแล้วเขาก็จะมีการจัดการแข่งขันกีฬากันด้วยเพื่อเป็นการสานสัมพันธ์ที่ดีนะคะในองค์กรนั่นเองค่ะซึ่งบุคลากรนะคะที่มาอยู่ในภายใต้ของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาเขตใหม่ที่มีการตั้งขึ้นมาเพิ่ม 20 เขตนะคะก็จะเป็นบุคลากรนะคะที่มาจากสังกัดเดิมที่สพม.ใหม่นั้นเคยสังกัดอยู่ด้วยนะคะก็ช่วงนี้ก็จะต้องร่วมด้วยช่วยกันในการบริหารจัดการกันไปนะคะ ที่เห็นอยู่ขณะนี้ค่ะจะเป็นสพม.สงขลาสตูลนะคะ สีม่วงสดใสเป็นผ้าพื้นบ้านนะคะใส่กันแบบ ที่เรียกว่าเหมือนกันทั้งหมดเลยทีเดียวนะคะโดยท่านผอ.สังกรรักชูชื่นนะคะท่านผอ.สพม.สงขลาสตูลนะคะก็วันนี้ถือได้ว่า เป็นท่านผอ.เขตที่จะต้องดูแลภาพรวมของสพม.สงขลาสตูลด้วยก็ขอให้การดำเนินการจัดงานในครั้งนี้ของทุกเขตพื้นที่ประสบความสำเร็จแล้วก็ลุล่วงไปได้ด้วยดีด้วยนะคะ ยังมีเรื่องราวที่จะต้องเรียนแจ้งให้กับทุกท่านได้รับทราบกันด้วยในหลาย ๆ เรื่องในส่วนของการตั้งสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาใหม่นะคะรวมไปถึงแนวทางการปฏิบัติก็จะนำเรียนให้ทุกท่านได้รับทราบในรายการพุธเช้าข่าวสพฐต่อไปนะคะภาพบรรยากาศที่เห็นอยู่ขณะนี้ค่ะเป็นของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษานครพนม ตอนนี้เปิดป้ายเป็นที่เรียบร้อยค่ะผ้าแพรคลุมป้ายเปิดให้เห็นชื่อป้ายสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาอย่างชัดเจนนะคะโดยมีท่านประธานในพิธีท่านผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษานครพนมนะคะเป็นภาพความสวยงามแล้วก็เป็นภาพที่มีแต่ความปลื้มปิติแล้วก็ยินดีนะคะสำหรับการที่เรานั้นได้มีการกระจายอำนาจเพิ่มมากขึ้นในส่วนของการบริหารจัดการให้มีสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาเพิ่มขึ้นจากของเดิม 42 เขตเป็น 62 เขตพื้นที่การศึกษาเพื่อความสะดวกสบายในการบริหารจัดการนะคะของท่านผู้บริหารข้าราชการบุคลากรทางการศึกษาและคุณครูในสังกัดด้วยนะคะ และนี่ก็คือภาพบรรยากาศที่มานำเสนอให้กับทุกท่านได้รับทราบสำหรับระบบการที่เข้ามาในรายการของเราก็จะเป็นระบบ Zoom นะคะก็เป็นอีกหนึ่งช่องทางสำหรับการติดต่อสื่อสารของเราที่พูดง่ายว่าสะดวกแล้วก็รวดเร็วมากๆค่ะตอนนี้เป็นภาพบรรยากาศของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาแม่ฮ่องสอนค่ะโดยมีนักข่าวภาคสนามนะคะที่ตอนนี้ก็มีการรายงานข่าวสารให้กับในหลายๆช่องทางได้รับทราบกันด้วยว่าณขณะนี้กำลังทำอะไรที่ไหนอย่างไรกันบ้างนะคะกับอีกหนึ่งความภาคภูมิใจและก็ความสำเร็จนะคะห้องสอน Channel โอ้โหเป็นโลโก้ที่สวยงามมากๆเลยนี่คือภาพบรรยากาศที่มานำเสนอให้กับทุกท่านได้รับทราบกันด้วยค่ะตามที่ท่านเลขาธิการกพฐนะคะท่านดร.อัมพร พีนสาเลขาธิการคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานนะคะท่านได้ชี้แจงในเรื่องของการประกาศแล้วก็ แต่งตั้งนะคะเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษารวมไปถึงตามประกาศของสพฐค่ะในเรื่องของการกำหนดรหัสพยัญชนะแล้วก็เลขประจำส่วนราชการของเจ้าของเรื่องนะคะของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาทั้ง 62 เขตไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะท่านก็สามารถที่จะดาวน์โหลดได้ตามประกาศที่เราได้แจ้งให้กับทุกท่าน ได้รับทราบนะคะถึงแนวทางการปฏิบัติต่างๆนะคะตามหนังสือของสพฐค่ะเลขที่สท04009/ว981นะคะลงวันที่ 23 กุมภาพันธ์ 2564 ค่ะซึ่งในตัวหนังสือนำส่งนี้นะคะก็จะมีคำสั่งของสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานทั้ง 4 ฉบับซึ่งจะเป็นแนวทางในการปฏิบัติงานให้กับ บุคลากรภายในเขตพื้นที่การศึกษาได้รับทราบไปในแนวทางเดียวกันเลยนะคะในเมื่อเรามีแนวทางปฏิบัติ ในการดำเนินงานของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาใหม่แล้วนะคะก็ให้ปฏิบัติตามในส่วนของคำสั่งแล้วก็หนังสือที่ทางสพฐได้แจ้งไปนะคะภาพบรรยากาศตอนนี้ค่ะสพม.นราธิวาสนะคะ วันนี้กับชุดข้าราชการเต็มยศกันทั้งสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษานราธิวาสนะคะที่ร่วมพร้อมใจกันเปิดป้ายพร้อมๆกันนะคะทั้ง 62 เขตพื้นที่การศึกษาสพม.นราธิวาสโดยท่านสุธีบุญญาธิติค่ะท่านผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษานราธิวาสค่ะ ไปกันที่สงขลาสตูลกันอีกสักรอบหนึ่งนะคะสงขลาสตูลกับภาพบรรยากาศที่อย่างที่บอกค่ะสีเสื้อชอบมากเลยสีม่วงสดใสนะคะเป็นพูดง่ายว่าผ้าพื้นบ้านเหมาะมากๆกับที่นี่เวลาไปเยือนสงขลาที่ไรต้องไปช้อปปิ้งเพื่อที่จะซื้อผ้าพื้นเมืองมาตัดเย็บเสื้อผ้าเพื่อความสวยงามค่ะสีม่วงแสดงว่าสีนี้จะต้องเป็นสีประจำเขตพื้นที่การศึกษานี้แน่ๆนะคะกับท่านผอ.สังกรรักชูชื่นค่ะท่านผอ.สพม.สงขลาสตูลค่ะ ตอนนี้ยังมีอีกหลายหน่วยงานนะคะยังมีอีกหลายเขตพื้นที่การศึกษาที่ฤกษ์งามยามดีกำลังจะเริ่มเปิดป้ายนะคะสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษานะคะถึงแม้ว่าจะมีเวลาอย่างกระชั้นชิดในการดำเนินงานแต่ด้วยศักยภาพของทั้ง 62 เขตค่ะก็ทำให้วันนี้เกิดขึ้นมาแบบพร้อมๆกันทั่วประเทศเลยนะคะสำหรับพิธีเปิดป้ายสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาค่ะภาพบรรยากาศที่เห็นอยู่ขณะนี้นะคะเป็นภาพบรรยากาศจากสพม.สิงห์บุรีอ่างทองค่ะโดยท่านวัลลภเอี่ยมมะนะคะท่านผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาสิงห์บุรีอ่างทองค่ะ ไปกันที่บึงกาฬกันบ้างไหมคะเมื่อสักครู่นี้เห็นภาพจากที่บึงกาฬตอนนี้เป็นภาพของจังหวัด สิงห์บุรีอ่างทองอยู่นะคะกับป้ายชื่อสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาสิงห์บุรีอ่างทองค่ะ ภาพที่เห็นอยู่ขณะนี้นะคะจากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาตากนะคะตอนนี้พระคุณเจ้านะคะได้ทำพิธีเรียกว่าเป็นการ เจิมเพื่อความเป็นสิริมงคลนะคะสำหรับวันนี้ในพิธีเปิดป้ายของเราค่ะ ต้องขอบคุณทั้ง 62 เขตเลยนะคะที่วันนี้ได้ส่งภาพบรรยากาศเข้ามาในรายการพุธเช้าข่าวสพฐเพื่อให้เราได้เห็นถึงภาพกิจกรรมที่เกิดขึ้นในวันนี้ซึ่งเป็นอีกหนึ่งวันที่สร้างความภาคภูมิใจให้กับท่านผู้อำนวยการสำนักงานเขตรวมไปถึงบุคลากรนะคะที่ปฏิบัติงานในส่วนของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาทั้ง 62 เขตไม่ว่าจะเป็นทั้งเขตเก่าและเขตใหม่สุดท้ายปลายทางและเป้าหมายเดียวกันของเรานั่นคือการพัฒนาการเรียนการสอนให้กับนักเรียนในสังกัดของเรานั่นเองค่ะ 24 กุมภาสมภูมิสมเกียรติ 62 เขต มัธยมทั่วไทยเปิดป้ายพร้อมกันค่ะ ในช่วงที่ท่านกำลังรับชมภาพบรรยากาศต่างๆนะคะเพิ่งมีอีกหนึ่งเรื่องราวที่ต้องเรียนแจ้งให้กับท่าน บุคลากรในสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาเขตใหม่ทั้ง 20 เขตนะคะได้ทราบถึงแนวทางโดยเฉพาะในเรื่องของการเงินพัสดุแล้วก็งบประมาณต่างๆนะคะก็ต้องเรียนผอ.สพม.ใหม่ทุกท่านเลยค่ะจากการที่เรามีการเพิ่มสพม. 20 เขตใหม่ทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงที่จะต้องดำเนินการซึ่งได้รับข้อมูลนะคะมาจากท่านผู้อำนวยการสำนักการคลังและสินทรัพย์สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานนะคะชี้แจงในเรื่องของการเงินดังต่อไปนี้ค่ะกรณีการขอเพิ่มและเปลี่ยนชื่อหน่วยเบิกจ่ายและรหัสศูนย์ต้นทุนนะคะโดยสำนักการคลังและสินทรัพย์ค่ะดำเนินการขอเพิ่มหน่วยเบิกจ่ายแล้วก็รหัสศูนย์ต้นทุนจำนวน 20 สพม.ใหม่เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะโดยสำนักคลังและสินทรัพย์ค่ะดำเนินการขอเปลี่ยนชื่อหน่วยเบิกจ่ายแล้วก็รหัสศูนย์ต้นทุนใหม่จำนวน 42 สพม.เก่าด้วยแล้วนะคะ ทั้งนี้ค่ะในส่วนของการดำเนินการทั้ง 2 กระบวนการนี้ของกรมบัญชีกลางและสำนักงบประมาณจะใช้เวลาในการดำเนินการประมาณ 30 วันนะคะ เรื่องต่อไปจะเป็นเรื่องของการโอนแล้วก็การเบิกจ่ายงบประมาณค่ะ โดยในระยะแรกก่อนที่จะได้รับอนุมัติหน่วยเบิกจ่ายแล้วก็รหัสศูนย์ต้นทุนใหม่นะคะสำหรับการแจ้งจัดสรรแล้วก็การโอนงวดค่ะ จะโอนไปที่หน่วยเบิกจ่ายเดิมนะคะ ย้ำนะคะ เราจะโอนไปที่หน่วยเบิกจ่ายเดิม แล้วก็รหัสศูนย์ต้นทุนเดิมก่อนก็คือโอนไปยังสพมเดิมนะคะ ที่สพม20 สพมใหม่นั้นเคยสังกัดอยู่ค่ะ แต่ว่าทางนี้การแจ้งจัดสรรแล้วก็การโอนงวดจะระบุอย่างชัดเจนนะคะ ว่าโอนให้สพมใหม่จำนวนเงินเท่าไหร่ ในส่วนของการเบิกจ่ายงบประมาณค่ะ ให้ดำเนินการส่งเบิกจ่ายที่สพมเดิมที่เคยสังกัดอยู่ก่อนนะคะ ในส่วนของการพัฒนาแล้วก็ให้ความรู้ด้านการเงินนะคะ การบัญชีแล้วก็พัสดุให้กับบุคลากรของสพมใหม่ทั้ง 22 เขตนะคะ ก็คือขอให้บุคลากรในสพมเดิมค่ะ ให้ความรู้แล้วก็เป็นพี่เลี้ยงนะคะ ให้แก่บุคลากรของสพมใหม่นะคะ ที่ขอแยกออกไปก่อนนะคะ โดยสำนักการคลังและสินทรัพย์ค่ะ ได้ดำเนินการประสานไปยังกรมบัญชีกลางนะคะ ในเรื่องของการอบรมแล้วก็ให้ความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับระบบ New GFMIS ไทยนะคะ โดยจะรอนะคะ ต้องรอหลังจากที่กรมบัญชีกลางเนี่ยได้อบรมให้กับหน่วยงานของรัฐครบทุกหน่วยงานตามแผนที่กรมบัญชีกลางได้กำหนดไว้ก่อนนะคะ ก็จะได้มีการ อบรมให้กับบุคลากรของเราค่ะ โดยทางสมป.นะคะสำนักบริหารงานการมัธยมศึกษาตอนปลายค่ะ ก็จะจัดอบรมโดยขอให้สำนักการคลังและสินทรัพย์ของสพฐ.เป็นวิทยากรให้ความรู้และก็ความเข้าใจแก่บุคลากรของสพมใหม่ทั้ง 20 เขตด้วยนะคะ นี่เป็นอีกหนึ่งเรื่องราวที่คิดว่าหลาย ๆ ท่านคงยังจะมีความข้องใจในเรื่องของการใช้งบประมาณการเงินการบัญชี แล้วก็งานพัสดุนะคะของเขตใหม่ทั้ง 20 เขตด้วยค่ะ ไปชมภาพบรรยากาศตอนนี้สดๆกันที่สพม.ตากกันดีกว่าค่ะ โดยท่านผอ.สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาตากนะคะ ท่านผอ.ภูธนพัฒน์พุ่มไม้ค่ะ ท่านผู้อำนวยการโรงเรียนตากพิทยาคมนะคะ ปฏิบัติหน้าที่ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาตากนะคะ ซึ่งจะเข้าสู่พิธีการเปิดป้าย วันนี้ก็จะใช้เป็นโทนสีขาวม่วงนะคะของตากค่ะสำหรับภาพบรรยากาศที่เห็นอยู่ขณะนี้นั่นคือสพม.สมุทรปราการนะคะ ซึ่งก็ได้รับเกียรติจากท่านผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มัธยมศึกษาสมุทรปราการค่ะ ท่านผอ.ไพรัตน์ก้อนทองคำนะคะ ท่านผู้อำนวยการโรงเรียนสมุทรปราการ ปฏิบัติหน้าที่ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มัธยมศึกษาสมุทรปราการค่ะ เพราะในช่วงเวลาเลขสวยๆ ตอนนี้น่าจะเป็นช่วงเวลาประมาณ 9:09 น.อย่างแน่นอนเลยนะคะสำหรับ เวลาที่จะเปิดป้ายสำนักงานเขตค่ะและภาพบรรยากาศที่เห็นอยู่ณขณะนี้นะคะนั่นคือสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาพระนครศรีอยุธยานะคะโดยท่านผอ.สุชีพบุญวงศ์ค่ะท่านผู้อำนวยการโรงเรียนอยุธยาวิทยาลัยนะคะปฏิบัติหน้าที่ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาพระนครศรีอยุธยาค่ะในช่วงเช้าก็จะเป็นพิธีทางศาสนานะคะก่อนที่จะเข้าสู่พิธีเปิดป้ายและแน่นอนถ้าไม่ใช่ 9:09 น.ต้องเป็น 9:39 น.แน่ๆเลยนะคะสำหรับเลิกงามยามดีในการเปิดป้ายสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาค่ะ ตอนนี้เป็นภาพบรรยากาศของสพม.สุราษฎร์ธานีชุมพรนะคะสพม.สุราษฎร์ธานีชุมพรค่ะวันนี้เราได้รับเกียรติจากท่านว่าที่ร้อยตรีธนุวงศ์จินดานะคะท่านรองเลขาธิการคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานนะคะได้เป็นประธานในพิธีเปิดซึ่งตอนนี้ท่านก็อยู่ภายในบริเวณงานนะคะเพื่อร่วมแสดงความยินดีนะคะกับสพม.สุราษฎร์ธานีชุมพรด้วยนะคะนี่ก็จะเป็นอีกภาพบรรยากาศที่นำเสนอให้กับทุกท่านได้รับทราบถึง การเริ่มเปิดสำนักงานใหม่สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาทั้ง 62 เขตพื้นที่การศึกษานะคะ ต่อไปเป็นภาพบรรยากาศของสพม.แม่ฮ่องสอนค่ะ นะคะกับพิธีทำบุญเปิดอาคารแล้วก็เปิดป้ายงานในวันนี้ด้วยนะคะสำหรับแม่ฮ่องสอนของเราค่ะโดยท่านผอ.อัครวัฒน์อรัญภูมินะคะท่านผู้อำนวยการโรงเรียน ห้องสอนศึกษาในพระอุปถัมภ์ค่ะปฏิบัติหน้าที่ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาแม่ฮ่องสอนนะคะในช่วงนี้ก็จะเป็นพิธีทางศาสนาก่อนที่จะไปสู่พิธีเปิดป้ายที่หน้าสำนักงานค่ะ ตอนนี้เราอยู่กับภาพบรรยากาศที่สพม.บึงกาฬนะคะโดยท่านผอ.สุรสิทธิ์สิทธิอมรค่ะท่านผู้อำนวยการโรงเรียนบึงกาฬนะคะปฏิบัติหน้าที่ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาบึงกาฬนะคะโดยมีท่านผู้ใหญ่ในแวดวงการศึกษารวมไปถึงท่านผู้ใหญ่ภายในจังหวัดนะคะที่มาร่วมแสดงความยินดีในวันนี้นะคะกับพิธีเปิดป้ายสำนักงานกับ 24 กุมภาสมภูมิสมเกียรติ 62 เขตมัธยมศึกษาทั่วไทยเปิดป้ายพร้อมกันค่ะ ไปต่อกันที่สงขลาสตูลค่ะ เข้าสู่พิธีเปิดป้ายอย่างสวยงามแล้วนะคะโดยท่านผอ.สังกรค่ะ ร่วมแสดงความยินดีกับทุกเขตพื้นที่การศึกษานะคะสพม.สงขลาสตูลค่ะ อย่าลืมนะคะในเรื่องของแนวทางการปฏิบัติงานต่างๆนะคะก็เป็นไปในแนวทางตามคำสั่งแล้วก็แนวปฏิบัติจากสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานที่ได้มีหนังสือแจ้งไปยังสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาทั้ง 62 เขตไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะหนังสือด่วนที่สุดที่สท04009/ว981ค่ะลงวันที่ 23 กุมภาพันธ์ 2564 นะคะซึ่งภายในหนังสือฉบับนี้ค่ะก็จะมีในส่วนของคำสั่งที่แนบไปกับหนังสือนำส่ง 4 ฉบับด้วยกันนะคะก็จะเป็นในแนวทางการทำงาน ในส่วนที่ มีข้อสงสัยประการใดก็สามารถที่จะติดต่อมายังสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานได้เลยนะคะในทุกๆประเด็นและอย่างที่ได้นำเรียนทั้งในส่วนเรื่องของการเงินบัญชีพัสดุนะคะที่ได้นำเรียนให้กับท่านผู้ชมได้รับทราบกันแล้วถึงแนวทางการปฏิบัติในช่วงนี้สำหรับสพมใหม่ 20 เขตที่เกิดขึ้นนะคะและในวันนี้ค่ะก็ต้องขอบคุณสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาทั้ง 62 เขตเลยนะคะที่มีภาพบรรยากาศมาฝากกันในวันนี้นะคะกับ 24 กุมภาสมภูมิ สมเกียรติ 62 เขตมัธยมศึกษาทั่วไทยเปิดป้ายพร้อมกันนะคะขอให้ทุกที่นานได้ทำงานกันอย่างมีความสุขและอย่าลืมเป้าหมายเดียวที่เราจะก้าวไปด้วยกันนะคะนั่นคือความสำเร็จของนักเรียนของเรานั่นเองค่ะที่จะได้รับการศึกษากันอย่างทั่วถึงนะคะ